เปลี่ยนชื่อช่องจาก o o Channel เป็น Life is Me นะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกทีหลังอันกันนั่นเองนะคะ แต่วันนี้ค่ะเรามาเข้าสู่ช่วง NCT Game นั่นเองนะคะทุกคน วันนี้ค่ะเราจะมาเล่นเกม ความรักที่คุณไม่เคยลืม NCTDREAM นะคะ เราก็จะเปลี่ยนคำว่าจากคุณเป็นพี่เต็นนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าแต่ละข้อเราจะได้อะไรกันบ้าง ซึ่งบอกเลยว่าก็ยังไม่ได้เล่นนะคะ อันนี้ครั้งนี้ครั้งแรกนะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไปดูคลิปนี้กันค่ะ ทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์ค่ะ กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่อง Life is Me ด้วยนะคะทุกคน มาค่ะ ทุกคนวันนี้มาเล่นกันว่าแต่ละข้อเราจะได้อะไรกันบ้างนะคะ เนี่ยดูขอบคุณนะคะนั่นคือ you make me feel นะคะ เขาบอกว่ารักเธอแบบแอบชอบแอบขมในใจ มาดูกันค่ะ ว่าแต่ละข้อเราจะได้อะไรบ้าง คนที่ทำให้พี่เตนรู้จักคำว่ารัก คำถามแรกก็คืออย่างนี้เลยเหรอ อะไรอย่างนี้นะคะ มาดูกันว่าเราจะได้ใครนะคะ น้องเฮชาน อุ้ย น้องเฮชานกับพี่เตนนะคะ เรามาดูต่อกันค่ะทุกคน คนที่พี่เตนยังรอเขาอยู่เสมอ โอ้คนคนนั้นคือใคร แต่ในใจฉันคือน้องเจโน่ มันกับน้องเจมินเนี่ยแหละ มา น้องเหลินจิ้น โอ้ย เหลินจิ้นก็ เขาเรียกว่าหมวยเล็กหมวยใหญ่เนาะ เราอยากรู้เขาทำไมเรียกพี่เตกับน้องเหลินจิ้นว่าหมวยเล็กนั่นพี่เรียกพี่เตว่าหมวยเล็ก เรียกน้องเหลินจิ้นว่าหมวย เอ้ยไม่ใช่ สับสนหมดละ พี่เตน่ะหมวยใหญ่ พี่เหลินน้องเหลินจิ้นอ่ะหมวยเล็ก ใครที่รู้ว่าช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะ อะไรนี้เรางงจริงๆนะคะทุกคน มาดูต่อ คนที่ยังคิดถึงพี่เตนเสมอ นี่มาแล้ว เรามาดูกันว่าเราจะได้ใครมา น้องเฉินเลอร์นั่นเองนะคะ คือเจ้าฉันจ้องกับเจน้องเจมน้องกับเจน้องเจมินนานมากแต่ไม่ได้สักที นิ้วชี้จ้า <laughs> มาต่อค่ะทุกคน คนที่ไม่มีทางกลับมารักกันได้ โอ้ย เจ็บนะ อันนี้เจ็บ เจ็บเลยนะคะ มาดูกัน ฮะ ขออีกทีได้ปะขออีกที เฮ้ย น้องเฮชาน อันนี้ให้ทุกคนเลือกแล้วกันนะคะ ระหว่างน้องเฉินเลอร์กับน้องเฮชานนะคะ คุณจะเลือกใครนั่นเอง สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ มาดูต่อทุกคน คนที่พี่เตนซ่อนไว้ในบทเพลงในเพลงโปรด โอ้ คนนั้นคือใครมาดูกัน น้องเฮชาน <coughs> น้องเฮชานก็อยู่ดีนะคะ เพลงโปรดเพลงอะไรนะ น่าจะมีในข้อนี้แหละในคลิปนี้แหละคุณ อ้าวไม่นะ <laughs> ตอนแรกที่นึกใจคือไม่น่าจะมีนะคนที่ทำให้พี่เต้นรักใครไม่ได้อีกเลย สาธุขอให้ได้น้องเจโน่นะจ๊ะ มา น้องเฉินเลอร์ รักใครไม่ได้ เนี่ยแหละครับ ใครเป็นเขาเรียกว่าคู่ชีพเรือผี เลอเต็นเลอเต็นมาลงนี้ เอ้ย เธออธิบายให้เราหน่อยว่าโมเมนต์น้องเฉินเลอร์กับพี่เต็นมีอะไรบ้าง เราจะทำรวมโมเมนต์ก็คือทำไม่ได้สักทีนะคะ มาดูต่อ จบไปที่เรียบร้อยเองนะคะ คือความรักที่พี่เต็นไม่เคยลืม X NCTDREAM นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์กับ shipper ทีมเต็นนะคะ แล้วกด subscribe กับ Life is Me ด้วยนะคะ หรือว่าจะอยากจะให้เราเล่นใหม่ก็สามารถคอมเมนต์ว่าเล่นใหม่ให้หน่อยได้ไหมคะ หรือเล่นอีกทีได้ไหม มันขาดยังไงไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย สามารถคอมเมนต์กันมาได้ เราสามารถจะเล่นให้ใหม่ทันทีนั่นเองนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนกับคำว่าสวัสดีค่ะ